สวัสดีครับนะยามเย็นวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ จากสนามตะกร้อโรงไม้อัดสำนักงานเขตบางนานะแยกบางนาสรรพวุฒินะครับ ตะกร้อในสนามเลี่ยง สองสอง นะหันหลังให้เราเนี่ย เสื้อเบอร์ สิบสอง เนี่ยน้องปอนพยัคฆ์คำรามนะฮะ ก็ยืนคู่กับ ป๋าขาวนะอันนี้นะฮะนี่ป๋าขาวนี่นะครับนี่แหละบอมอยู่นะครับ รับการมาเยือนของค่ายสวนเบญนะเจนางกับพี่สมค่ายสวนเบญนะฮะเหลี่ยมนี่นะเจนางกับป๋าขาวแลกเสือแปรนะฮะแลกข้ามได้แต่หัวอย่างเดียวเท่านั้นนะฮะลูกแรกไม่สวนหัวตัวชงยกล้นแปรได้ลูกสองนะครับ อ่านะครับ นักกีฬาพร้อมนะป๋าขาวจะได้เสิร์ฟก่อนนะครับ อ่านะอ้าวป๋าขาวเสิร์ฟแปลงไปพี่สมหนึ่งมาเอาสองมาดูเจนางเจนางเอายอดเอาป๋าขาวเอาทำไงป๋าขาวทำไงเอาขาวมงไปเอาเอา สกอร์แรกมาแล้วจ้าเนี่ยหรือว่าป๋าขาวนะเจ้าสนามนะรงไม้อัดรับแขกผู้มาเยือนนะอย่างเจนางกับพี่สมค่ายสวนเบนนะเหลี่ยมนี้ป๋าขาวบอกว่าขอได้อยากปะทะเหลือเกินนะ อ่าต่อเนื่องนะฮะ เอาเจนางมงยอดเอาปอนหนึ่งเอาปอนสองไปแล้วป๋าขาวมงไปเอาโหได้แต้มนะนะ อ่านะฮะ อ่านะสกอร์นะ สอง สองต่อศูนย์ อ้าวปลาขาวเสือไปพี่สมหนึ่งมาเอายกไว้แล้วไงจะนั่งมองมาเอาปลาขาวแง่งไม่ได้นะจ้า อ่านะครับเหลี่ยมนี้แรกเสิร์ฟแรกข้ามเฉพาะหัวอย่างเดียวนะไม่มีแปรนะฮะสกอร์นะ
เหมือนอยู่ในป่าใช่ครับมันอยู่ใต้ต้นไม้อ่ะ
ศูนย์ต่อสองนะครับ
สนามก็
อ่านะอ้าวเจนางเสิร์ฟมาปอนหนึ่งปอนพยัคฆ์ทำไงปอนพยัคฆ์ร้อนแล้วจ้าพี่สมหนึ่งมาสองมาเจนางบอกว่าเอาระเบิดไปกินเอาโห
ตามป่า
สกอร์แรกของค่ายสวนเบนมาแล้วจ้านะฮะถือว่าช่วงต้นเกมนะฮะ
มันอยู่ตามป่า
นะครับ อ่านะครับหนึ่งต่อสองนะครับอ่ะเจนางอ่ะเสิร์ฟทางมาปอนเอ้าโอ้โหนะฮะปอนพยัคฆ์นะฮะแตกลูกเสิร์ฟเจนางนะเนี่ยดูนูสวมหน้าน้องปอนนะน้องปอนค่าพยัคฆ์คำรามฮะแต่ว่าเวลาคำเวลาคำรามนะคำรามเสียงเมียวเมียวนะเสียงแมวเหมียวนะฮะเอาเอาไปแล้วมามาทำไงปอนทำไงทำไงปลาขาวเอามงไปโอ้โห เดี๋ยวว่ามงดีนะฮะ
มีเสียงแล้วครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เนี่ย
เสียงนะครับอ่าอยู่ในป่า
อ่านะครับแต้มนะฮะ
ต้นไม้ร่มเงา
สองต่อหนึ่งนะฮะ
มุมฝั่งนู้นอย่าเจอแดด
อ่าปลาขาวเสือไปพี่สมหนึ่งเอายกไปแล้วเจ้านางไงเจ้านางบอกว่าปลาขาวปลาขาวเกี่ยวได้ครับเอาเอาทำไงล้นรถเปล่ารถเปล่าโอ้โห เอาละจ้า ป๋าขาวสู้นะครับแบบนี้นะฮะถือว่าเป็นสีสันที่สนามก็โรงไม้อัดนะฮะแยกบานาสันพุนะฮะ
แยกตรงนู้นนะครับบางนานะครับ
สามต่อสองฮะ
สามต่อสองนะครับ
เอาไปไป อภิสมหนึ่งมาเอา control มาหน้าเน็ตเจนางทำไมเจนางหยอดเอา ป๋าขาวเพราะว่าลูกหยอดอย่างน้ำลายหกเลยนะครับทำไมฉันไม่ทานประมาณนี้นะฮะ เอาละฮะ แต้มนะ สองต่อสามนะ อ่านะครับสองต่อสามนะฮะอ่าเจนางเสิร์ฟแทงมาปอนไปหนึ่งเอาสองไปล้นหรือเปล่าครับเอาพี่สมหนึ่งสองไปเจนางทำไมเจนางเอาเอาปอนหนึ่งไปปอนสองไปเอาเอาเอามองไปเอาไปสมเขียวหนึ่งมาเอาโยกไปเจนางทำไมหัวนะเอามามาปอนพยัคฆ์ทำไมปอนพยัคฆ์คำรามหรือเปล่าปอนพยัคฆ์จะคำรามหรือเปล่าล้นแล้วจ้าปอนพยัคฆ์คำรามล้นเลยเจนางว่าอย่างนี้ต้องสั่งสอนเอาได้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 เอาหัวนะหัวเสียแปรไม่มีจ้าเฉพาะหัวอย่างเดียว
หัวอย่างเดียว
รู้เรื่องครับแรกครับเฉพาะหัวอย่างเดียวครับ เอาแล้วนะครับแต้มนะฮะ
แลกข้ามหัวอย่างเดียวนะครับไม่ใช่แลกข้าม
สามต่อสามนะอ้าวเจนางเสิร์ฟแทงมาไม่ข้ามจ้า เอาละครับเอาละครับกติกาสากลเรียบร้อยแล้วครับ
อยู่ในป่าก็
แต้มสามต่อสามนะฮะ เอาละป๋าขาวจะได้ออกลูกเสิร์ฟนะครับ
ถ้าจะได้
อ่าไงป๋าขาวเสิร์ฟโป่งไปพี่สมหนึ่งเอาสองมาเจนางทำไมจ้าเจนางทำไมยอดครับปอนเกี่ยวหลังเท้าเอาโห นะเจนางบอกว่าจะไปไหนจ้าน้องปอนจ๋านะฮะ อ่านะแต้มนะ สามต่อสามนะอาเจนางเสิร์ฟมาไม่ข้ามนะจ้า อ่านะครับถือว่าสนุกคู่ขี้สูสีเหลือเกินนะฮะ สามต่อสามนะอ่ะอ่าป๋าขาวจะได้ออกลูกเสิร์ฟนะป๋าขาวเสิร์ฟโปร่งไปพี่สมหนึ่งมาสองมาหน้าเนี่ยเจนางทำไมเจนางเจนางมองมาป๋าขาวเปิดแปรไว้เอาปอนยกไปหล่นนะหล่นเอาโอ้โห นี่แหละครับน้องปอนค่ายพยัคฆ์คำรามจากสารคามนะยกล้นแบบตั้งใจหรือเปล่านะขาซ้ายคำเยี่ยวนะยกล้นนะเห็นเห็นอยู่นะโอเคนะครับอ่ะสกอร์นะฮะ สี่ต่อสามนะฮะป๋าขาวจะได้ออกลูกเสิร์ฟนะเอาเสิร์ฟไปพี่สมหนึ่งมาเอาสองมาเจนางมองดูแล้วบอกว่าเอาระเบิดไปกินเอาเอาเอาปอนเอายกได้เอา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 บอกไปเอาพี่สมเกี่ยวมาเอาได้มาเอาป๋าขาวทำไงเจนางมาเอาโอ้โหสามเอามาไงเอาเอาเอาไงเอามองเอาสมหนึ่งมาเอาโห เสียงปรบมือคือกำลังใจเลยนะฮะถือว่าป๋าขาวนะอาชาอาชานะสัญลักษณ์ของป๋าขาวเขาเลยนะฮะถือว่าสกอร์ห่างกันสองแต้มนะฮะเอาละแซมสี่ แซมหกสี่อยู่ฝั่งตรงข้ามจะเอาน้ำใส่ยามให้ฝั่งตรงข้ามกินนะฮะ เอาละเอาน้ำใส่สลอดใส่ป๋าขาวหรือเปล่านะเอาละดูแลตัวเองดีๆนะ เอาละแต้มนะครับ ห้าต่อสามนะป๋าขาวเสิร์ฟไปพี่สมเปิดหนึ่งยกมาเจนางหน่อยเจนางมาปอนหนึ่งเอาปอนสองไปทำไงมองไปโอ้โห อานักกีฬาเปลี่ยนฝั่งแล้วจ้าหกแต้มเปลี่ยนฝั่งกฎกติกาสนามเรานะนะ ถือว่า ฝั่งน้องตะวันแยงตานะฮะบอกไว้ก่อนนะทีนี้ก็จะเป็นกรรมที่อยู่ตกกับน้องปอนพยัคฆ์กับป๋าขาวเลยนะฮะ อ่าแล้วครับถือว่าสกอร์ครึ่งต่อครึ่งนะฮะสวัสดีครับ มองลงไม้อัด
แต้มเท่าไหร่แล้วเนี่ย
เกมเจนางหน่อยครับอ่านัดกูนะครับ
แต้มเท่าไหร่แล้วครับ
หกสามครับอ่าคุณนายสแกงามนะสวัสดีครับ
สามนะครับทางฝา นำนะครับ
อ่ะในเกมต่อเนื่องนะฮะ หกต่อสามนะครับอ่าป๋าขาวได้เสิร์ฟนะอ่าพี่สมหนึ่งไป สองไปแดดแยงตาครับแดดแยงตาครับเอาละแดดแยงตาครับตัวใครตัวมันละจ้าแดดแยงตาละจ้า แต้ม สามต่อหกนะฮะใครสวนเบนเจนางจะได้ออกลูกเสิร์ฟนะครับเจนางเสิร์ฟแทงไปปอนไปหนึ่งมาสองมาไกลนะครับป๋าขาวมองมาพี่สมหนึ่งเอาไปเจนางทำไงเจนางมองข้ามไปปอนทำไงปอนหนึ่งมาเอาปอนพยักยกไกลมาไกลหน่อยป๋าขาวมองมาพี่สมโอ้โห เออว่าป๋าขาวบอกว่ามาดิครับประมาณนี้เลยนะฮะ เอาแล้วนะครับ สกอร์นะครึ่งต่อครึ่งระนะ
ไม่รู้ว่าใบไม้หรือว่า
หก ต่อสามนะนะครับอ่าครับค่ายโรงไม่อาจนะป๋าขาวจะได้ออกลูกเสิร์ฟนะครับ แล้วก็เสิร์ฟโปร่งมาพี่สมหนึ่งพี่สมสองไปเจนางว่าไม่ตายใช่ไหมไม่ตายใช่ไหมโอ้โห อ่าเจนางหยอดลงต่อหน้าป๋าขาวป๋าขาวตกจะเตะทิ้งยังก็ปั่นฟรีคิกเบคแฮมนะฮะลูกเมื่อกี้นี่นะฮะ อ่านะครับนี่นะถือว่าสกอร์ฝั่งค่ายสวนเบนพี่สมกับเจนางเป็นรองนะแต่โทษทีนะชัยภูมิได้เปรียบนะเพราะฝั่งตรงข้ามสภาพอากาศตอนนี้นะฝั่งนนตะวันแยงตานะครับ สามต่อหกนะเจนางออกซุกเสิร์ฟเอาเสิร์ฟแทงไป
ดีด้วย
ทำไงป๋าขาวมาไกลแล้วป๋าขาวมองมาพี่สมเกี่ยวได้ครับเอาไปเอายกไปไปเอาเจนางมองไปเอาปอนหนึ่งเอาปอนสองมาป๋าขาวได้ไงป๋าขาวมองไปครับเอาโอ้โหนะถือว่าช็อตเมื่อกี้ป๋าขาวพลาดนะฮะ อ่าแล้วนะครับสกอร์นะครับเจนางขยับขึ้นมาอีกแต้มหนึ่งนะฮะ สี่ต่อหกนะดูว่าจะออกเอี่ยวหรือเปล่านะลูกเสิร์ฟนะครับออกเอี่ยวหรือเปล่าครับเอี่ยวเปล่าเอาเอี่ยวจริงด้วยเอาโอ้โห หกสี่เอี่ยวเลยนะแต่ก็ลูกช็อตเมื่อกี้นะฮะ
หกนะครับ
สกอร์ก็เป็นห้าต่อหกเลยนะฮะ
หัวเสิร์ฟเลย
เอาแล้วนะครับ อ่าเจนางเอาลูกเสิร์ฟเลยครับเจนางเสิร์ฟแทงไปปอนหนึ่งมาปอนสองมาล้นนะล้นพี่สมหนึ่งพี่สมสองเจนางให้เจนางบอกว่าป้าขาวเปิดแปรได้นะครับเอาปอนไล่ยกมา
สวมยกเข้าไปเจ๊นางว่าไงมงไป ยกเข้ามา
เอาไกลหน่อยไกลหน่อยโอ้โห
มง ไม่ถูกลูก
ไม่นะลูกตะกร้อห้อยหัวได้แต่ว่าปลาปลาขาวนะตะวันแยงตาหรือเปล่านะฮะ สกอร์กลับมาเท่ากันที่หก ต่อหกเลยนะจ๊ะ อ่าครับสวนเบนได้ออกลูกเสิร์ฟอย่างต่อเนื่องนะฮะเสิร์ฟแทงไปปอนเปิดมายกไว้ปลาขาวมงมาโอ้โห เอาแล้วนะฮะปลาขาวเข้ามาแล้วครับ เอานะ แต้มหก ต่อหกนะฮะ อ่าครับดูปลาขาวเสิร์ฟโปร่งมาพี่สมหนึ่งพี่สมสองไปแล้วก็เจนางมงออกข้างนะโอ้โห ช็อตเมื่อกี้เจนางนะพลาดแล้วนะอ๋อนะโอ้โห แต้มนะหก เจ็ดต่อหกนะฮะเอาพี่สมหนึ่งสองไปแล้วเจนางนะไปเจนางยอดอปอนเกี่ยวหลังเท้าขึ้นมาเอาตะก้อเสียนะผู้เล่นโดนตะข่ายนะฮะ
เจ๊นางว่าไงเอามงยอด
อ่าน้องปอนขายยาวไปหน่อยหนึ่งนะฮะ แต้มนะฮะ หก ต่อเจ็ดถือว่าแต้มยังไม่ห่างนะอาจจะนางเสิร์ฟไปปอนเปิดหัวมาโยกไว้แล้วปลาขาวมองมาพี่สมเกี่ยวขึ้นมาโอ้โห นะถือว่าปลาขาวลูกหน้านิดห้อยหัวก็ไปเป็นสองรองใครนะณสนามตะกร้อโรงแมทแห่งนี้นะถือว่าหัวอาวุโสเวทมือหนึ่งของสนามตะกร้อโรงไม้อัดเลยนะครับอ่ะแต้มต่อเนื่องนะฮะเจ็ดต่อหกนะฮะ
เจ็ดต่อหกนะครับ
อ่านะปลาขาวเสิร์ฟมาหยอดนะครับโอ้โห ถือว่าช็อตเมื่อกี้ได้ปลาขาวเสิร์ฟดีมากเลยนะฮะ
ต่อหก
อ่ารับสกอร์ห่างไปสองช่วงตัวแล้วนะฮะ แต้มนะครับ แปด ต่อหก นะครับ
แปดต่อหกนะครับ
อ่านะปลาสาปลาขาวเสิร์ฟโปร่งมาพี่สมหนึ่งพี่สมสองเจนางเจนางมัวปลาขาวโอ้โห นะถือว่าอาวุโสก็ได้ฝั่งนู้นก็อาวุโสฝั่งนี้ก็สุภาพสตรีนะเวตก็คู่ขี้สูสีถึงปะทะกันในสนามได้นะครับ อาแต้มนะฮะ หกต่อแปดนะครับอาเจนางเสิร์ฟแทงไปปอนเปิดหัวไว้ยกมา
แปดนะครับ ขาวว่าไง
อาปลาขาวมงมงโอ้โห แต่ก็ถือว่ามงดีนะฮะ อ่านะครับ นี่นะปอนพยักมีเสียงนะตอนตะกอแต้มนำนะฮะ ไม่รู้ว่ายังไงต่อเนื่องหรือเปล่านะ อาละปาว่างก็ยังรออยู่ข้างขอบสนามนะ อาละต่อในเกมต่อเนื่องนะ
ครับตอนนี้ป๋าขาวนำอยู่แปดต่อหกนะครับ
หกแต้มนะพร้อมนะแต้ม แปดหกนะฮะป๋าขาวเจ้าเราเสิร์ฟนะเสิร์ฟโปร่งมา
ที่ผมเปิด
พี่สมเปิดหัวไว้ยกไปเจนาง
ไปเจ๊นางว่าไงมองไป
ยอดต่อหน้าต่อตาป๋าขาวเลยนะฮะเอาแล้วนะนี่นะฮะถือว่า สกอร์ยังไม่ห่างนะสองแต้มนะกำแพงข้ามสองเมตรถือว่าไม่สูงเท่าไหร่นะฮะ
ไปทำไมห้องเมียน้อยป๋าหลอดเนาะป๋าหลอด
แต้มนะครับ หกต่อแปดนะฮะอาเจนางเสิร์ฟไปเอาปอนหนึ่งมายกไว้
เบิร์ด ป๋าขาวว่าไงเอาโมงมาก
ไงปลาขาวมงมาพี่สมเกี่ยวหนึ่งไปโอ้โห นะเอาแล้วนะถือว่าป๋าขาวมงเข้าขาขวาของพี่สมเลยนะ
ไปเจ้าเต็มที่นะครับอยู่ในป่านะครับ
ไม่รู้ว่าพี่สมเตะไปหลายเกมกำลังขาถดถอยไปหรือเปล่านะฮะ แต้มนะแปดต่อหกนะฮะ
ในป่าโรงไม้อัดนะครับ แถวบางนานะครับอยู่ในป่าใต้ต้นไม้นะครับ
เปิดมาพี่สมหนึ่งสองไปเจนางทำไงเจนางโอ้โอ้ปลาขาวเกี่ยวขึ้นมาเฉยนะครับแล้วไงเอามงมาโอ้โห
เจนาวไงมง เอา ขาวมงมา ด้วยนะครับ
ถือว่าป๋าขาวทำดีเลยนะฮะช็อตเมื่อกี้นะเกี่ยวลูกมงเจนางขึ้นมานะ
ไหนครับป๋าอยู่แยกสัมพูดบางนา
อาครับ สวัสดีครับพี่สายสายบุญนะอยากเจอพระกับเจนางใจเย็นนะใจเย็นนะพี่สายสายบุญนะอยากจะรอนะ
เรียกว่าสนามโรงไม้อัดอยู่ใต้ต้นไม้อ่ะ เข้าป่านิดๆนะครับตอนเนี้ย
หาละเก้าต่อหกนะอภิสมหนึ่งพี่สมสองไปเจนางโอ้โหมองออกข้างนะฮะ
ผมบล็อกเจนาว่าไงมองไว้เรียบร้อย
เอาละบากูดบอกว่าอัชชานะอันแน่นะ
ต่อเก้านะครับ
ถือว่าอัชชานี่คือว่าสัญลักษณ์ของป่าขาวเขานะเดี๋ยวเจนางก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนะฮะ หกต่อเก้านะฮะ อาละเสิร์ฟแทงไปปอนหนึ่งไม้
เปิดไป
ยกมาไม่ปลาขาวโอ้โห ถือว่ายกดีนะเจ้าช็อตเมื่อกี้นี้นะฮะ แต้มนะฮะเก้าต่อหกนะครับ ป๋าขาวจะได้ออกลูกเสิร์ฟนะครับ แล้วไงป๋าขาวทำไงเสิร์ฟไปพี่สมหนึ่งพี่สมสองไป
เจนางว่าไงเอามง
เจนางย่อแล้วเอ้าเกี่ยวหลังเท้าได้เฉยนะล้นมานะพี่สมหนึ่งบอกว่าเจนางว่าไม่ตายใช่ไหมไม่ตายใช่ไหมตายใช่ไหมตายใช่ไหมเอาเกี่ยวหลังเท้าได้อีกนะเอานะไงเอาทำไงทำไงเอาพี่สมเกี่ยวโอ้โห
ผลนะครับ ไง มง
เอาละสกอร์
แล้วครับตอนนี้ป๋าขาวขึ้นนำไปที่
อยู่ที่ฝั่งโรงไม่อัดได้อีกแต้มหนึ่งละจ้า แต่ก็เกมสิบสองนะฮะ นั่นแน่นั่นแน่นี่แน่นะบอลพยักบอกว่าพยักคำรามนะไม่เน็ตไม่เกี่ยวเน็ตบอกนะฮะ แต้มนะสิบต่อหกนะสองแต้มสุดท้ายปลายเกมนะฮะ
ต่อหก ก็เกมสิบสองไม่มีดิวนะครับ
เอาเสิร์ฟไป
ที่สมเปิด
หนึ่งไป เอาสองไปแล้วไงเอาไงโอ้โห
นางว่าไง
ได้ละ เอาละถือว่า
การท่าเรือนะครับ
สี่แต้มนะถือว่าห่างกันเยอะนะลักษณะสี่แต้มแต้มล็อกนะฮะ หกต่อสิบนะ
ไปนะครับ
อาจารย์นางเสิร์ฟแทงไปปอนหนึ่งมาปอนสองมาแล้วไง
ขาวมง
มงมาโอ้ นี่แน่ป๋าขาวก็ห้าวเขาสนเหลือเกินนะฮะ สิบ ต่อหกนะครับ
ต่อหกนะครับ
อ่าครับดูจังหวะลูกเสิร์ฟของป๋าขาวค่ายโรงไม่อัดนะฮะ
มา
อาพี่สมยุงไปสองไปเจนางบอกว่า
เจนางว่าไงเอามง
ก็มาดิครับเอาโอ้โห นะฮะ ถือว่า
อยู่นะครับตอนนี้
ยังล็อกกันได้อยู่นะครับสกอร์นะครับห้าต่อสิบนะครับ เอาหกต่อสิบนะฮะอาเจนางเสิร์ฟไปปอนเปิดซ้ายไป
ไป บอลเปิด ยกมา
ยกมาทำไงไกลแล้วเอาพี่สมเกี่ยวขึ้นมายกไว้เจนางทำไงเจนางทำไงเจนางมองไปเอาปลาขาวเกี่ยวไปได้เฉยนะเอาทำไงเอาหัวเสียครับแต่ก็โดนไม้ไม้เสียจ้า
ว่าไง บอลยกเข้ามา
เอาละครับสกอร์ขยับไปแต้มหนึ่งนะฮะเจ็ดต่อสิบนะครับ
เจ็ดต่อ
เอาละอาจารย์นางเสิร์ฟแทงไปปอนเปิดซ้ายมายกไปไกลหน่อยโอ้โห ถือว่าเหลี่ยมดีนะช็อตเมื่อกี้ของป๋าขาวค่ายโรงไม่อัดนะฮะ อาลาแต้มนะฮะ ถือว่าช่วงโค้งสุดท้ายปลายเกมนะฮะ สิบต่อเจ็ดนะฮะสิบสองแต้มนะคือจุดหมายปลายทางของเกมนี้นะครับ อาละสิบต่อเจ็ดเสิร์ฟไปแต่ก็ออกนะฮะ อาละป๋าญาติจะป๋าขาวจะหยอดตรงหน้าเจนางฮะแต่ว่าแต่ก็ออกเยอะนะฮะ แต้มนะเจ็ดต่อสิบนะฮะดูจังหวะลูกเสิร์ฟเจนางนะเจนางเสิร์ฟแทงไปปอนหนึ่งเพี้ยนนะเพี้ยนแล้วครับเพี้ยนแล้วจ้าแต่ก็เพี้ยนเลยนะฮะเอาแล้วนะครับ อ่า อ่าโดนขาป๋าขาวอ้าว
ฟังกรรมการนะ
เอาละครับถือว่าช็อตนี้เป็นข้ามได้เฉพาะหัวนะฮะแปรไม่เกี่ยวนะฮะ
แปลไม่ได้
อ่านะแต้มนะฮะ
แปลไม่ได้เลย เอาในเจ้าหัว
แปด ต่อสิบนะฮะเจนางเสิร์ฟนะฮะ
สิบนะครับ
อ่าเจนางเสิร์ฟแทงไปโอ้ยอ่าโอ้โห
นางเสือไป
นี่นะเจนางนะเสิร์ฟช็อตเมื่อกี้นะพลิกเน็ตขาวลงเลยนะถือว่าสกอร์ขยับมาแต้มหนึ่งห่างกันแต้มเดียวนะไม่ไกลกันเท่าไหร่นะฮะนี่นะถือว่าเจนางพิสมนะทีมงานค่ายสวนเบนนะมาเยี่ยมสนามแล้วก็โรงไม้อัดตรงสันพุทธแยกบางนานะอานะในเกมต่อเนื่องนะครับ เก้าต่อสิบนะครับ
ต่อสิบนะครับ
เอาเจนางเสิร์ฟแทงไปปอนหนึ่งเอาโยกมาล้นหรือเปล่ามาพี่สมหนึ่งเอาไปเจนางทำไงเจนางไงเจนางมงเอาเอาปลาขาวเปิดแปรไว้เข้ามาทันหรือเปล่าเอาทำไงเอามงมาพี่สมเกี่ยวหนึ่งเอาเกี่ยวสองไปเจนางทำไงเจนางหยอดโอ้โห นะสกอร์กลับมาเท่ากันที่สิบต่อสิบแล้วจ้า เอาละดูที่ว่าสองเต็มสุดท้ายปลายเกมนะใครจะวิ่งเร็วกว่ากันนะสิบต่อสิบนะฮะเจนางเสิร์ฟแทงไปปอนเปิดหัวมาเพี้ยนหน่อยแต่ยกมาเหมือนเดิมเอาทำไงมงมาเอาพี่สมเกี่ยวได้ครับยกไปทำไงเจนางไงเจนางมงไปเอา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 หัวเอาโห เอาอะไรจ้ามาแล้วจ้า
ต่อสิบนะครับ
อ่าครับ
มุมเดียว
ปัญญาแสนกล้าสนามนะครับพี่แหลมครับสนามแล้วก็โรงไม่อัดนะฮะถนนสันมวุฒินะอยู่ตรงข้ามอยู่ในที่เดียวกับสำนักงานเขตบางนานะฮะ
บอกจะ
อ่าครับสนามนะครับที่ถามนันทวัฒน์ใช่ไหมลงไม่อัดบางนานะครับนักกีฬาแต้มเดียวจ้าเจนามเสิร์ฟแทงไปปอนหนึ่งเอ้าโอ้โห จบเกมนะครับเจนางพิสมค่ายสวนเบนนะเป็นรองสกอร์ที่หกต่อสิบนะฮะ
ต่อสิบ
พลิกเกมนะเอาชนะสิบสองต่อสิบนะฮะแต่ว่าสัญญาของนักกีฬาคู่นี้นะครับเตะสองเกมนะฮะบอกไว้ก่อนนะฮะ
เดี๋ยวขอตัดคลิปก่อน
อ่าครับเพราะว่าเตะสองเกมเนี่ยเซ็นสัญญากันเลยฮะว่าแพ้ชนะขอแก้กันเลยนะสำหรับป๋าขาวกับเจนางนะคุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้นะดูเกมสองต่อเนื่องเลยฮะแต่สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันไลฟ์สดคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนเนี่ยที่เข้าแวะมาดูมาชมในเพจของอาร์ตท่าเรือนะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ